สำหรับครีเอเตอร์ใหม่นะครับที่กำลังลงมือทำ นะครับเกี่ยวกับรายได้ของ reels หรือ เกี่ยวกับการสร้างต่างๆใน Facebook นะครับ สิ่งที่จำเป็นที่สุดนะครับจะต้องมีและต้องรู้และต้องจำให้ได้นั่นก็คือ อีเมลแล้วก็รหัสผ่านนะครับของ Facebook นะ ห้ามลืมเด็ดขาดถ้าลืมรีบไปเอามาครับเพราะตอนที่เวลาเรากรอกเอกสารต่างๆหรือกรอกเกี่ยวกับการสร้างรายได้ต่างๆเนี่ยมันจะต้องใช้รหัสผ่านของ Facebook ด้วยฉะนั้นบางคนใครที่สมัคร Facebook ให้เรานะครับว่าไม่ว่าจะเป็นลูกเป็นหลานหรือใครก็แล้วแต่นะครับ ที่ช่วยสมัคร Facebook ให้เราให้เราไปขอรหัสผ่านนี้ด้วยนะครับเพราะเวลาเราต้องใช้ไม่งั้นเราจะไม่มีสิทธิ์ได้รายได้หรือไม่มีสิทธิ์ในการตั้งค่าค่าโฆษณาใน Facebook ได้นะซึ่งมันก็เป็นอีกข้อหนึ่งสำหรับครีเอเตอร์ใหม่จะต้องมีนะครับจะต้องเก็บไว้นะเก็บไว้ดีๆครับอันนี้คือ เป็นเครื่องมือหรือหลักฐานที่เราจะต้องเข้าไปนะครับรับสิ่งต่างๆจากเขานั่นเองนะครับเดี๋ยว เอ ไอ ส่งมาปุ๊บเรามีข้อมูลรหัสผ่านอะไรทุกอย่างหมดแล้วเราก็สามารถตั้งค่านะครับในการสร้างรายได้ได้นั่นเองนะครับเป็นกำลังใจให้ครับจาก ช่องชัยทัศน์เพจครับสวัสดีครับ